ก็รู้สึกว่าสนุกชอบ แต่อ่านยากมากคือศัพท์หลายศัพท์อ่านไม่รู้เรื่องอะไม่ไม่ไม่เข้าใจอะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ Everything is หนังสือค่ะ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวหนังสือที่เกี่ยวกับเด็กผู้ชายที่บินได้ค่ะ แล้วก็ไม่มีวันโต มันก็คือเรื่อง Peter Pan นั่นเองค่ะ ใครหลายคนน่าจะรู้จักนะ หรือถ้าไม่เคยรู้จักมาก่อนก็น่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาก่อนบ้างแหละ เรื่องนี้ดิสนีย์ก็เคยสร้างมาเป็นการ์ตูนแอนิเมชันมาก่อนเนาะ เป็นการ์ตูนที่เก่ามากๆ ตอนเด็กๆ ก็เคยแนนก็เคยดูมาก่อน จนโตมานะตอนนี้ก็เลยหาหนังสือมาอ่าน และเล่มที่แนนอ่านนะคะ เป็นเล่มนี้ค่ะ บนปกจะเขียนไว้ว่า The Complete Peter Pan นะคะ เขียนโดย เจ เอ็ม Barrie ค่ะ แล้วก็รูปภาพประกอบโดย Joel Stewart ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ เป็นราคาบน shelf หนังสือของ Asia Book ค่ะ เล่มนี้ความจริงแนนก็ซื้อมาเป็นมือสองค่ะ ได้มาในราคา สองร้อย บาท มาพูดถึงเนื้อหาก่อน เนื้อหานะคะ มีการแบ่งออกเป็น สาม part ด้วยกันหลักๆ เนาะ part แรกจะเป็นชื่อว่า Peter and Wendy ส่วน part ที่สอง Peter Pan in Kensington Garden นะคะ หรือ Peter Pan ในสวน Kensington ค่ะ แล้วก็ part ที่สาม Peter Pan Play ก็จะเป็นเนื้อหาบทละคร ตอนแรก Peter Pan มันไม่ได้ออกมาเป็นหนังสือก่อนนะ แต่ว่ามันจะออกมาเป็นบทละครก่อน แล้วหลังจากนั้นพอมันดังบูมบ้ามอะไรเงี้ย เจ เอ็ม Barrie ก็เลยเขียนออกมาเป็นหนังสือ เพราะฉะนั้นนะคะ รอบนี้แนนก็เลยจะมารีวิวเฉพาะ part แรกในหนังสือ Peter Pan ก่อนนะ เพราะว่ากว่าแนนจะอ่านจบ part สองก็ใช้เวลาเป็นเดือนแน่ๆ การบรรยายของหนังสือเล่มนี้นะคะ มันมีการบรรยายเป็นมุมมองของ third person หรือมุมมองบุคคลที่สาม แต่ว่า จะมี narrator หรือผู้บรรยายอะมาบรรยายให้เราฟังให้เราอ่าน feeling เหมือนเราอยู่ในโรงหนังอะเรานั่งอยู่ที่ตรงเก้าอี้ แล้วก็มี narrator มานั่งอยู่ข้างๆ เล่าเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้า เหมือนเพื่อนมานั่งเล่าให้ฟัง หรือมีคุณตามาเล่านิทานให้เราฟัง เนื้อหาของ Peter Pan นะคะ ถ้าใครไม่รู้เนาะเนี่ยจะเล่าเนื้อเรื่องย่อแบบคร่าวๆให้ฟัง คือมันเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายที่บินได้ แล้วก็เรื่องราวของตระกูลดาร์ลิง เป็นครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งมีลูกสาวอยู่หนึ่งคน แล้วก็ลูกชายอีกสองคน ลูกสาวชื่อว่าเวนดี้ค่ะ ส่วนลูกชายอีกสองคนอ่ะชื่อจอห์นและไมเคิล มันมีอยู่คืนหนึ่งปีเตอร์แพนอ่ะบินมาที่บ้านของเวนดี้ แล้วเขาก็ได้ทิ้งเงา เงาสีดำๆที่แบบพาดบนพื้นอะไรเงี้ย เออ เขาก็ทิ้งเงาไว้ที่บ้านของเวนดี้ จนมาคืนที่สองปีเตอร์แพนอ่ะบินกลับมาเพื่อที่จะเอาเงาคืน และคืนนั้นเองเวนดี้ก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบกับปีเตอร์แพน ทำให้ปีเตอร์แพนเนี่ยพาเวนดี้ จอห์นและไมเคิลอ่ะบินไปที่เนเวอร์แลนด์เพื่อที่จะให้เวนดี้เล่านิทานก่อนนอนให้ทุกคนฟัง เพราะว่าปีเตอร์แพนอ่ะชอบเรื่องราวที่คุณแม่ของเวนดี้เล่ามาก ก็เลยอยากได้เวนดี้ไปเป็นแม่ ก็เรื่องราวจะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องราวผจญภัยต่างๆนานา ตอนจบก็ส่ง เวนดี้แล้วก็จอห์นไมเคิลกลับบ้านอะไรอย่างนี้ เรื่องราวเป็นประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าพอมาอ่านหนังสือนะ เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้น่ารักเท่ากับวอลต์ดิสนีย์ขนาดนั้น เรื่องราวความจริงแล้วมันก็จะมีความ realistic อะมีความมีเหตุมีผลอยู่ คือนิสัยของปีเตอร์แพนแล้วอะ เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่อยากจะโตเลย คือเขาอยากจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาไม่อยากจะโตเป็น adult หรือเป็นผู้ใหญ่ เขาไม่อยากจะมี เขาไม่อยากจะรับผิดชอบสิ่งต่างๆ ที่เขาต้องทำในอนาคต ไม่อยากจะทำงาน ไม่อยากจะเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วนอกจากเนี้ยตอนที่แนนอ่านแนนรู้สึกว่าตัวละครปีเตอร์แพนอะเป็นตัวละครที่ไม่มีการ develop อะหรือไม่มีการพัฒนาขึ้นเลยอะเท่าที่แนนอ่านดูอะเมื่อเทียบกับเวนดี้นะ เวนดี้เป็นตัวละครที่มีการพัฒนา คือเขามีจิตใจที่ค่อยๆเติบโตขึ้นอะแต่ว่าปีเตอร์แพนอะจะมีจิตใจที่แบบเหมือนเขายังอยู่กับที่อะเขาอยากอยู่กับที่เขาไม่อยากจะโตขึ้น แล้วมันก็สะท้อนอะไรหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องราวเรื่องราวความจริงที่แบบเด็กๆทุกคนไม่ว่าใครแม้แต่แนนเองหรือแม้แต่คนดูทุกคนเนาะก็ต้องโตขึ้นอะมีการรับผิดชอบในอนาคตอะไม่สามารถอยู่กับที่ได้เหมือนปีเตอร์แพนทุกคนต้องโตขึ้น ทีนี้แนนจะมาพูดถึง five fact ด้วยกันนะคะ five fact ที่แนนได้จากการอ่านปีเตอร์แพนค่ะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของปีเตอร์แพนอะไม่ได้เป็นความรู้มีสาระมากมายอะไรขนาดนั้นนะ เพลินๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นเนื้อหาที่แนนจะไม่ spoil แนนว่าเนื้อหาที่ฟังหลังจากนี้จะไม่เป็นการ spoil หรือไปทำลายรสชาติในการอ่าน ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอยากอ่านในอนาคตนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เป็นเรื่องราวของดวงดาวสองดวงที่ปรากฏอยู่ในฉากที่อยู่บนหลังคาของบ้านเวนดี้อะค่ะ คือดาวสองดวงนี้มันมี story อยู่นะ มันไม่ใช่ฉากที่จู่ๆวอลต์ดิสนีย์ก็อยากใส่ก็ใส่มาอะไรเงี้ย คือมันมี story อยู่ในหนังสือปีเตอร์แพนอยู่ ดาวดวงใหญ่ก็จะมีนิสัยแบบสุขุมหน่อย ส่วนดาวดวงเล็กก็จะมีแบบความขี้สงสัย ดาวดวงใหญ่จะเป็นดาวที่แบบอยู่มาก่อนมานานแล้วอะไรเงี้ย ส่วนดาวดวงเล็กก็เพิ่งโผล่ออกมา เขาถูกทำโทษให้แปะอยู่บนท้องฟ้า เขาก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเขาโดนทำโทษเพราะอะไร แต่รู้แค่ว่าถูกทำโทษให้แปะอยู่บนท้องฟ้า มีหน้าที่สังเกตการเหตุการณ์ที่อยู่ข้างล่าง นี่มาข้อที่สองนะคะ ตระกูลดาร์ลิ่งอะความจริงแล้วเขาไม่ได้รวย ที่แนนบอกว่าตระกูลดาร์ลิ่งไม่ได้รวยเป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถมีเงินจ้างพี่เลี้ยงเด็กมาเลี้ยงดูเวนดี้ จอห์นและไมเคิลได้ เขาก็เลยไป รับเลี้ยงหมาตัวหนึ่งที่ชื่อว่านาน่านั่นเองค่ะ เนื้อหาตอนที่แนนอ่านไปถึงฉากนาน่าแนนก็ตกใจว่าเฮ้ยจริงๆดิ คือตระกูลดาร์ลิ่งจ้างหมาเพื่อมาเลี้ยงดูเด็กๆหรอ ก็ไม่ได้เรียกว่าจ้างหมาหรอก ก็คือรับเลี้ยงหมาที่ชื่อว่านาน่าแล้วก็มาดูแลเด็กเหมือนทำเหมือนมันเป็นคนเลยเอายามาให้เด็กๆกินก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็คือความจริงตระกูลดาร์ลิ่งก็ไม่ได้รวยนะ เลี้ยงดูเด็กสามคนอะมา fact ข้อที่สามนะคะ จะพูดถึง มิสเตอร์ดาร์ลิงกับมิสซิสดาร์ลิงแนนจะเรียกมิสเตอร์ดาร์ลิงว่าจอร์จละกันนะ คุณนายดาร์ลิงหรือมิสซิสดาร์ลิงก็เป็นผู้หญิง ทีเนี้ยแนนเดาจากการอ่านเนื้อเรื่องว่าสองคนเนี้ยไม่ได้แต่งงานกันเพราะความรัก เพราะว่ามันมีเนื้อหาบทแรกที่บอกว่าเออมันก็มีผู้ชายหลายคนที่อยากจะแต่งงานกับคุณนายดาร์ลิงแต่ว่า กลายเป็นว่าจอร์จได้ นั่งแท็กซี่แล้วก็มาขอคุณนายดาร์ลิงแต่งงานก่อนใครเพื่อน เขาก็เลยได้แต่งงานกัน แล้วก็มีการพูดถึง innermost box ของคุณนายดาร์ลิงอยู่ innermost box หมายถึงแบบจิตใจที่อยู่ส่วนลึกในที่สุดของคุณนายดาร์ลิงนั่นเอง เขาเปรียบเปยเหมือนกล่อง ที่มีการวางซ้อนกันหลาย ๆ ชั้นอะคือเปิดไปเรื่อย ๆ ก็จะมีแบบ กล่องที่อยู่ข้างในที่สุด เขาพูดไว้ว่าจอร์จได้แต่งงานกับคุณนายดาร์ลิงแต่เขาไม่สามารถเอา innermost box และ kiss ของคุณนายดาร์ลิงไปได้เลย kiss แปลว่าจูบอะค่ะ ตอนแนนอ่านแนนก็ไม่เข้าใจว่าอ่ะไม่ได้จูบคืออะไรวะ ก็เลยไปค้นใน Google คือคำว่า kiss หรือจูบของคุณนายดาร์ลิงอะมัน เปรียบเสมือน in ความ innocent หรือความบริสุทธิ์ ที่อยู่ในจิตใจส่วนลึกของคุณนายดาร์ลิงอะไรประมาณเนี้ย จอร์จไม่ได้ถึงแม้พวกเขาจะแต่งงานกันนั่นก็เลยตีความว่าสองคนนี้ก็ไม่ได้แต่งงานกันเพราะความรักเนาะด้วยนิสัยของจอร์จที่เขาเป็นคนเข้มงวดก็จะประมาณนี้มั้ง ถ้าใครมีความคิดเห็นหรือเคยอ่านก็คอมเมนต์ข้างใต้ได้นะคะ แล้วก็มา fact ที่สี่ค่ะ fact ที่สี่คือกัปตันฮุกแอนเคยอ่านวิธีการดีไซน์ตัวละครตัวร้ายอยู่ มันจะแบ่งออกมาเป็นสองประเภทเนาะ คือประเภทแรกคือตัวร้ายที่ร้ายมาตั้งแต่เกิด ส่วนแบบที่สองคือตัวร้ายที่ร้ายแบบเขามีbackground ของเขา เขามีเหตุผลของเขาในการชักจูงให้กลายเป็นตัวร้าย และหนึ่งในนั้นก็คือฮุกนั่นเองค่ะ ความจริงแล้วอ่ะกัปตันฮุกอ่ะเป็นตัวร้ายที่น่าสงสารมากเลยนะ เขาว่าโดนปีเตอร์แพนตัดแขนแล้วก็โยนให้จระเข้กิน เป็นใครใครก็แค้นป้าคือปีเตอร์แพนทำให้เขาพิการเลยนะเว้ย เอออ่านแล้ว มันจะมีฉากหนึ่งที่ฮุกอ่ะเขาจะฆ่าปีเตอร์แพนใช่ไหมแต่เขาก็มีจิตสำนึกบางส่วนมาดึงเขาไว้ว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องมาฆ่าเด็กผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ย พอมันนึกนึกสิ่งที่ปีเตอร์ทำกับเขาแล้วอ่ะเขาก็จะฆ่าปีเตอร์แพนอยู่ดีนั่นแหละ แล้วก็มาส่วนข้อที่ห้าค่ะ มันจะมีผู้หญิงหลายๆคนเนาะบนเกาะ คือแทบทุกคนอะชอบปีเตอร์แพนหมดเลยเว้ย ก็คือพวกนางเงือกก็มีไทเกอร์ลิลลี่ที่ชอบปีเตอร์แพน มีทิงเกอร์เบล มีเวนดี้ คือทุกคนบนเกาะชอบหมดเลยทุกตัวละครที่เป็นผู้หญิงอะเออ ชอบปีเตอร์แพนหมดเลย และทีเนี้ยหลังจากที่แนนอ่านจบใช่ไหมแนนก็ไป search ใน Google แล้วบังเอิญไปเจอโพสต์หนึ่งที่พูดถึง Peter Pan Syndrome ค่ะ เอ่อไม่รู้เรียกว่าโรคหรือเปล่านะ แต่เหมือนเขาเปรียบเปยอะว่าปีเตอร์แพนอะเป็นเหมือนนิสัยของของคู่รักที่เราไม่ควรเอามาอยู่ด้วยอะเราไม่ควรเอาคนแบบนี้ คนที่เป็น Peter Pan Syndrome เราไม่ควรเอามา ซึ่งลักษณะนิสัยก็จะแบบปีเตอร์แพนเลยคือไม่อยากโต ไม่อยากจะมีครอบครัว ไม่อยากจะถูกยึดติดหรือถูกผูกมัดไว้กับใคร อ่านแล้วแบบอ่านเพลินๆอ่ะคือสนุกมากเลย ก็หมด five fact หรือ ห้า ความจริงที่แนนกรองมาให้แล้วนะคะ หลังจากนี้แนนก็จะ spoil ก็ถ้าใครไม่อยากฟัง spoil ตอนจบเนาะก็สามารถหยุดคลิปนี้แล้วอย่าลืมฝาก subscribe ด้วยนะอย่าเพิ่งปิดฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะว่าถ้าชอบอะไรเงี้ย แล้วถ้าใครอยากจะดูคลิปถัดไปที่เป็น part สองก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะคะแนนจะไปเร่งตัวเองให้อ่านเนาะอ่านให้จบอะไรอย่างนี้ ก็หลังจากนี้แนนจะ spoil แล้วขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายก่อนค่ะโอเคหลังจากนี้แนนจะ spoil แล้วอืมก็คือตอนจบของหนังสือปีเตอร์แพนนะคะ คือตอนอ่านแนนก็แบบช็อกเบาๆอ่ะมันดูไม่จรรโลงใจเท่าไหร่สำหรับแนนเนาะคือตอนจบของหนังสือปีเตอร์แพนอ่ะเป็นฉากที่ปีเตอร์แพนอ่ะพาเวนดี้ จอห์นและไมเคิลมาส่งที่บ้าน ซึ่งความจริงแล้วอ่ะปีเตอร์แพนอ่ะก็ไม่อยากจะมาส่งเหมือนฉากในวอลต์ดิสนีย์อ่ะคืออยากจะให้เวนดี้มาอยู่กับตัวเองที่เกาะตลอดไปเลยด้วยซ้ำแต่ทีเนี้ยสุดท้ายอ่ะปีเตอร์แพนก็ตกลงกับเวนดี้ว่าเอ่อทุกๆ spring cleaning มั้งคือแนนก็แปลไม่ค่อยออกอ่ะแต่มันจะอารมณ์ประมาณแบบทุกๆปีอะไรอย่างงี้แล้วกัน แล้วปีเตอร์แพนก็จะบินมาที่บ้านเวนดี้แล้วก็พาเวนดี้ไปที่เกาะทุกๆปี แต่ทีเนี้ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปีเตอร์แพนหายตัวไป แล้วก็ไม่มาหาเวนดี้เหมือนลืมอะค่ะ จนเวนดี้อะโต แล้วก็มีครอบครัวมีลูกสาวเรียบร้อยแล้วที่ชื่อว่าเจน เจนคนนี้เขาเป็นตัวละครอยู่ในปีเตอร์แพนภาคที่สองของวอลต์ดิสนีย์อะค่ะวอลต์ดิสนีย์ก็ไม่ได้โมเม สร้างตัวละครนี้ขึ้นมานะ คือมันมีอยู่จริงๆในหนังสือเขาพูดไว้ว่า หลังจากที่ปีเตอร์แพนโผล่มาตอนที่เวนดี้โตขึ้นแล้วอะเขาก็อาจจะพาเวนดี้ไป แต่ว่าเวนดี้โตแล้วไม่สามารถบินได้แล้วอะไรเงี้ยเวนดี้พูดไว้ปีเตอร์แพนเลยบอกว่าโอเคงั้นเขาจะพาเจนไปด้วย เจนก็ตกลงโอเค อยากไปเจอการผจญภัยอยากจะบินได้อะไรเงี้ยเลยแบบพาเจนไปที่เกาะชีวิตของตระกูลดาร์ลิงอ่ะมันก็เลยเหมือนเป็น loop อ่ะนายอยากจะเรียกว่าคำสาปปีเตอร์แพนมากเลย คือปีเตอร์แพนอ่ะบินมาที่บ้านของเวนดี้แล้วก็พาเจนไปทุกๆปี จนเจนโตขึ้นเป็นสาวแล้วก็แต่งงานมีลูกชื่อมาร์กาเร็ตปีเตอร์แพนก็มาพามาร์กาเร็ตไปที่ดินแดนเนเวอร์แลนด์ต่อคือแบบฮะ มันจบอย่างนี้เหรอฮะ แล้วทีเนี้ยเออตัวละครที่ชื่อว่าทิงเกอร์เบลอะตอก็เสียไปแล้วอะคือปีเตอร์แพนเป็นตัวละครที่ไม่มีวันโตจริงๆ แนน spoil หมดแล้ว ก็ขอบคุณที่ ดูมาจนจบนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ติดตามช anel นี้ที เย้ ขอบคุณมากค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย